5, 4, 3, 2, 1.
สรุปผลการดำเนินงาน ไตรมาสที่ 3-4 ประจำปีงบประมาณ 2564 1 เมษายน 2564 ถึง 30 กันยายน 2564 กศน.ตำบลน้ำแคม ภายใต้การบริหารงานของนางนงลักษณ์พร้อมจบกผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าลี่ ผู้เข้ารับการประเมิน นายศิวนัทสารพันธ์ตำแหน่งครูกศน.ตำบล นางสาวพัทยาค้ำมาตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานกศน.ตำบลน้ำแคมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 1/2564 นักศึกษากลุ่มครูพัทยาค้ำมามี 50 คน ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS 1. ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง 2. พิกัดตำแหน่ง 3. ข้อมูลบุคลากร 4. ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล 5. ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจกศน.ตำบล 6. ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้าน้ำประปา 7. จำนวนโทรทัศน์และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ 8. จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตเฉลี่ยต่อวัน 9. จำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบล แขวงเฉลี่ยต่อเดือน 10. รูปภาพของครูกศน.ตำบล 11. คณะกรรมการกศน. 12. มีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานในการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลสอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน พิจารณาจากความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลที่บรรลุผลตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพเป้าหมาย 59 คนผลการดำเนินงาน 75 คนเกินเป้าหมาย หลักสูตรสายคล้องหน้ากากอนามัยดำเนินการระหว่างวันที่ 23-25 มิถุนายน 2564 2564 หลักสูตรการทำแหนมเห็ดดำเนินการระหว่างวันที่ 28-30 มิถุนายน 2564 หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมืองดำเนินการระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม 6 กันยายน 2564 หลักสูตรอาชีพช่างพื้นฐานช่างปูนดำเนินการเมื่อวันที่ 11-21 มิถุนายน 2564 หลักสูตรอาชีพช่างพื้นฐานช่างปูนดำเนินการเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมถึง 8 กันยายน 2564 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเป้าหมาย 18 คนผลการดำเนินงาน 20 คนเกินเป้าหมาย 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย 12 คนผลการดำเนินงาน 17 คนเกินเป้าหมาย 4. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 6 คนผลการดำเนินงาน 10 คนเกินเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนการจบหลักสูตรโครงการในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่นำความรู้ไปใช้ มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของกศน.ตำบลที่รับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ 5 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงาน โครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีหน่วยงาน สถานศึกษาที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการประจำปี ตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตามผล ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนโครงการสำคัญประจำปีและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายผลการพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานกลุ่มสนใจหลักสูตรการทำแหนมเห็ดตำบลน้ำแคมอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ในปีงบประมาณ 2564 สำนักงานกศน.ได้จัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน และอาชีพที่สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียนและศักยภาพ ของแต่ละพื้นที่ในหลักสูตรวิชาการทำแหนมเห็ดและวิชาชีพอื่นๆที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน บริบทของพื้นที่และส่งเสริมการใช้ระบบเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาอาชีพ กศน.ตำบลน้ำแคมขอขอบคุณค่ะ